นี่จ้า อันนี้ก็จะเป็นสาหร่ายที่แม่นุชหั่นแล้ว อันนี้ก็จะเป็นน้ำที่ต้มเดือดๆ จะใส่สาหร่ายเส้นแบบนี้ลงไป โอ้ย เขียวแล้วจ้า นี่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  เห็นบ่ เขียวแล้ว เขียวแล้ว จากสาหร่ายสีน้ำตาล พอลวกร้อนแล้ว เขาก็จะกลายเป็นสีแบบนี้ นี่ กะละมังไว้ พักไว้ นี่ เห็นบ่จ้ะ จะเริ่มเปลี่ยนจากสีน้ำตาลเป็นสีเขียวนะคะ นี่ เดี๋ยวเราลวกแล้วเราจะมาชิมเบิ่งรสชาติของเขากัน